สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเจมส์นะครับก็ต่อจากคราวที่แล้วคือเรื่อง Hardcore แล้ว โอ้เพลงมาแล้ว ก็ สภาพนะคือโอ้ นี่นะถ่านไม้ไม่ใช่ถ่าน ธรรมชาติกี่โมงแล้ว มืดอยู่โอเคปิด เรามีอะไรบ้างก็คืออ่ะ ปิ้ง เย่ แฮ่รู้สึกไงไม่รู้ โอเคไหนไหนเล่น Minecraft ก็จะบอก เอ่อสิ่งใหม่ๆนิดหน่อย เท่าที่เห็นก็คือ Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะฮะเป็น Minecraft ที่เพิ่งอัปเดต อัปเดตขึ้นมา โดยส่วนใหญ่จะเพิ่มปลาต้นไม้ แล้วก็ดอกไม้เพิ่มขึ้นก็เหมือนอันนี้ ดอกไม้เนี่ยเมื่อก่อน นี่เป็นอย่างนี้นะฮะแตกต่าง เอ่อคือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วก็ นะฮะ เดี๋ยว ตัวละคร ไม่ช่วยเลยแป๊บ ตุ๊ก Resource Pack Resource Pack ก็คือมาอยู่ที่เดิม เหมือน หนึ่งจุดหก นะก็คือแต่อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ด คือเอาลงไปใส่ นะงั้นเอาอันนี้ปิ้งเรียบร้อยใช้แล้ว ก็คือใส่ผสมกันได้ อันนี้ Good Morning Club อันนี้เวอร์ชัน การหน่อยเป็นล่าสุด อันนี้ เจมอันนี้สร้างเองนะส่วนอันนี้ก็ อันนี้เพื่อนสร้างให้โอเคนะส่วนอันนี้ของพี่ไทเกอร์นะ หลายคนอาจ รู้จักอันนี้เป็นภาค หนึ่งจุดหกจุดสอง ก็เล่นได้นะฮะ คล้ายๆกัน โอเคครับหลังจากเปลี่ยนแล้ว มันก็ช้านิดนึงคือในมันมันโหลดโอเค นะแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนนี่ไงเหมือนเดิม ซะที่ไหนตัวผมเปลี่ยนไปแล้วโอเคต่อ ตอนนี้ก็ต้องสร้างบรรยากาศ ให้ดูยิ่งใหญ่ เรา นะ คือความเดินที่แล้วเราเหมือนมาติดเกาะ ก็เกาะจริงๆ ชื่อ เกาะเล็กกับเกาะใหญ่ เกาะหนูกับเกาะช้าง เราเหมือนอยู่ เกาะเล็กหรือเกาะหนู ก็คือเล็กมาก ด้านบนก็มีหมู โอเค ไม่รู้จะรอดไปไกลสักแค่ไหน ให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ โอเค โอ้ นั่น ผิดอัน เย่เฮ้อ หลายคนก็อาจจะเป็นแบบผมคือ อยู่ในถ้ำหรือเปล่า เหมือนอยู่ใต้ดิน นะ ถามว่าอยู่ในใต้ดินในโลกความเป็นจริงมีไหม มีนะครับ ก็คือพูดถึง ประวัติศาสตร์นิดหน่อย ก็คือจะมีพวก อะไร เวียดนาม รบกับสหรัฐ เวียดนามนั้นฉลาดรู้ว่าสหรัฐมีอาวุธ ที่ทำลายล้าง ก็ไปซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน ความใหญ่ของใต้ดินคือใหญ่มาก ใหญ่ถึงที่สุด มัน คือสามารถสร้างโรงภาพยนตร์ใน ใต้ดินได้เลย คือมันใหญ่มาก สุดยอด หนาแน่มาก โอเค แล้วเราคิดจะสร้างบ้านบนไหม ก็คิดแต่ยังไม่ทำ เพราะว่า สภาพอากาศไม่อำนวย สภาพแวดล้อมก็ไม่อำนวย มีไก่ มีหมู มีหมา ซึ่งเยอะมาก ก็จะถ่านนะฮะ ส่วนใหญ่คือถ้าเกิดคนเป็นก็เอาถ่านมาเผาไม้ก็ได้ถ่านเหมือนกัน หรือจะเป็นสติ๊กไม้ก็ได้ หรือการขุดถ่าน นี่เราขุดถ่านจะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้ ใกล้ดินแสดงว่าใกล้น้ำ เพราะเราอยู่ เกาะเล็ก ใช้ให้พังไปเลย พังค่อยทำ ก็เวงใกล้ๆก็จะมีถ่านเยอะ ถามว่า Minecraft หาถ่านนี้ง่ายมาก แทบจะเจอทุกครั้ง นะ นั่นพังนั่นอืม โอ้ ยู เดี๋ยวเช้าก็ไปสำรวจกันใหม่ มันยังมีภารกิจไหมอ๋อ ความสำเร็จโอ้โหทุกคนอาจจะหลายคนก็คือเหมือน Minecraft มันท้าทายเราก็คือเราสร้างงี้ได้ไหมสร้างดอกไม้อะไรเหมือนภารกิจโอเคก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ เอาอันนี้มาทำ ก็คือเป็นภารกิจ ก็ไปเรื่อยๆโอ้โหอย่างมาก ทำโต๊ะเวททำดาบเพชรทำ ทุกอย่างแล้วเทมสร้างใช้ แตกหักพังจำนวนครั้งที่ผลิตจำนวนครั้งที่ใช้โอ้ธรรมดาครับใช้ต่างกัน ใช้แตกต่างบล็อกเอ่อบล็อกต่างๆนะที่เรามี ก็มีเยอะให้เราพยายาม ทำให้สำเร็จ คุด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 เย่ ไปเจอ เย่ เออ เออ มีน้ำ เราอยู่ใกล้น้ำก็โชคดีนะเพราะว่าตกปลา ง่ายดี เย่อุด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 อ้า เรียบร้อย ก็ ก็คือต้องขุดลึกกว่านี้เพราะเดี๋ยว อันนี้ เย่ อันนี้ก็คือกด เอฟ สาม นะ โห ก็ไม่รู้ช่วยอะไรแต่หลายคนอาจจะรู้ช่วยหาของมั่งช่วยหาเพชรมั่งหาแร่สำคัญมั่งถ้าเกิดคนใช้เป็นนะก็จะรู้ เย่เจออีกแล้ว ฮึบฮึบฮึบ ยับ อ่าเมื่อกี้แม่เข้ามาโอเคเล่นต่อเพราะว่า ก็ใกล้วันพ่อแล้วนะครับทุกคนบอกรักพ่อกันหรือยัง ที่สำคัญนะครับคือพ่อหลวงนะที่ท่านทำงานมันเหน็ดเหนื่อย เคยเห็นท่านหยุดไหม ท่านทำตั้งแต่ เข้าเป็นพระมหากษัตริย์ โหถือว่าสุดยอดแล้วนะ ไม่มีใครเก่งเท่าพ่อหลวงของเรา โอเค นะวันพ่อบอกรักพ่อเยอะๆนะฮะเราจะมีโอกาสทำไหม ก็ทำนะฮะก่อนจันจี้จะสายเกินไป โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนั่นโอ้โห นี่นะครับคือแร่เหล็ก ขุด ใช้ที่ขุดอะไรก็ได้ก็จะเป็นก้อนนะไม่ต้องตกใจนะทำไมเป็นก้อนวะเนี่ยทำไมมันเป็นเหล็กให้เลยก็คือเหมือนเรื่องจริงครับคือต้องเอาไป เผาอ๋อนั่นอีกแล้ว ชีวิตแค่โดนทำไมมันเยอะจังเนี่ยอ๋อ โอเค ก็คือลึกไปเรื่อยๆสงสัยต้องลึกมากๆโอ้ ไปต่อไปต่อไปต่อ ก็ไม่ต้องถามนะครับคือ ทำไมขุดอย่างนี้เพราะว่าเราจะเห็น ว่าด้านล่างเป็นยังไงก็คือมีลาวาไหมถ้าเกิดขุดอย่างนี้ มีลาวาตายโอเคแต่ถ้าเกิดไม่มีรอด อันตรายครับคือขุดอย่างนั้นอันตรายกว่างี้ซอฟต์ค่ะคือเราเห็น เฮ้ยจุบหันก่อนเผื่อมีใครตาม hardcore นี้ก็ยากนะฮะหัวชีพรอดก็ยากแล้วนะนี่ยากมาก ยากไหมแล้วแต่คนเล่นผมว่าบางคนอาจจะเล่นเก่งกว่าผมก็ได้โอ้ความสามารถคนมันเยอะ โอ้นานนาน ขุดไปเรื่อย ขนาดแล้วอุ้ยจุบ อีกนานนะครับ เฮ้ยไปดูค่ะด้านบนเช้ายัง เย่ เย่ ถ้าเกิดหลายคนขี้เกียจเอ่อ ขึ้นอย่างนี้มันลำบากต้องกด spacebar กด เดินหน้าก็ใช้วิธี อันนั้นก็ได้ครับคือ ใช้ทำ เออ ไว้ใจ ไม่ไว้ใจใครเลย เสียว พระเจ้า อ๋อ อ๋อ โอ้สุดยอดแล้วนะ มีทั้งหมูมี โอ้ยังไม่ค่อยเจอผีเท่าไหร่ โชคดี แต่แถบเอ่อหลอดอาหารก็ ลดนะฮะ มาเรื่อยๆ ก็ ปล่อยไปก่อน ไม่ต้องแปลกใจนะ <laughs> ว่าทำไมเออกระจ่างเหลือเกิน ก็คือมันเป็น resource pack แค่ ทำให้เข้มข้น นะขนาดนี้ยังเข้มเลย เข้มไหม โอเค โอ้โห นอกจากเกาะหนูแล้วต้องมีเกาะ หมัดหนูดีไหมโหเล็กมาก เราก็ยังไม่ฆ่าหมูนะฮะ ก็จะเก็บไว้ ตัดไม้ก่อน ไม้สำคัญ มากเลย โอเค เฮ้ยเยอะปึ๊บว่ายน้ำ โอ้โหโอ้ โหโอ้สุดยอด เย่ไปต่อ สวยไปหมดเลย ไม่มีเมล็ดเลย โอ้ คุดคุดคุดตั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 ด ฮึบ เราจะให้เกาะช้างโล่งไปเลย ว่าเราจะมีพื้นที่ต้นไม้ คือต้นไม้นี่มันจะเนียนมาก สีเขียวนี่มันเพอเพอกิ๊กใคร ไม่มีใคร นึกว่ามีวิมี เอ่อ ตัวเขียวสีตีเดินมา วิ่งเลยนะ วิ่งเลย วิ่งโดดน้ำ โดดน้ำ ไม่รู้ทันปะโอเค ต้นไม้สวย เฮ้ ไม้นี่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ามันช่วยทำหลายๆอย่าง มันจำเป็น มาก อย่างมาก มันมากเลยอ่ะ โอเค เฮ้ย คลิปแรกไป โอ้แถบอาหารลดแหละ ต้อง รักษาอาแถบอาหาร เฮ้ย มีแกะ สำรวจนิดหน่อย มีแกะ อีกสีหนึ่ง มีไก่ มีไข่ มีไก่ มีไก่ โอ้เล่นน้ำใหญ่ โอเค ไข่ ไข่ไอ้จิ ไม่มีคุณค่า มีโปรตีนแต่ไม่กิน ไก่ ไก่ โอ้ นอกจากเกาะช้างยังมีเกาะ โอ้ เกาะเล็ก เกาะน้อย ทุกอย่างเป็นเกาะ <laughs> เย่ อ๋อ มองอะไร เรา เอ๊ะ ตอนแรกเจอหมา หมาหายไปไหนกันหมด โอ้ โดดเดี่ยวมาก เป็นเพลงที่ เฮ้ยเจ้า โอ้โห อืม สัมผัสถึงพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ เย่ รู้ละ ทำอะไรดี ปิดไฟ ติดไฟ จุดไฟ ไม่ใช่เผา ก็คือกันผี เย่ เพลงคลาสสิกมากของ Minecraft นะฮะ เสียงอาจจะดังมั่งเบามั่งก็ขอโทษด้วยณที่นี้นะฮะ ก็คือไม่ค่อยไอ้นี่ เย่ เย่ ทั่วเกาะ ทั่วเกาะ ก็เตียงนอนทำได้ เออหมาป่าหายไปไหน เราเห็นไก่ เป็นหมาป่า หรือโดนกินไปละ ไม่เหลือ โอ้ ไม่ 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 ไม่นำไป โอ้ ตาย ตาย โอ้ โอ้ มือนี้ขอบคุณ thank you กี่โมงแล้ว กี่โมง กี่โมง อ้า เสียว เสียว เสียวมืด เกาะ เฮ้ย เกาะนู้น เกาะนู้น เฮ้ย จุ่ม ชุ่ม ชุ่ม สงสัยจะตายเพราะว่าหมดอากาศ เฮ้ย เหลือสองตัวพอ เดี๋ยวพอพันให้ อ้าว สามอ่ะ โอเค แค่เนี้ย ตื้อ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 เย่ เย่ เผา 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 เย่ เสร็จแล้ว เผา รอ เฮ้ย สุดยอด คิดได้ไงเนี่ย กลางคัน เฮ้ยจะปุ๊บ มา เตา เฉยๆ เอ้ยจะ อืม เอ้ยจะ ก็เผา ทำที่เผาเยอะๆก็ได้นะ คือมันจะได้ลดเวลาเรารอมันนาน เอ่อ เตายิ่งเยอะยิ่งดี มันไม่ได้ช่วยถ่านก็หาง่าย ทำเองก็ได้ ง่าย ง่ายมาก แบ่งแบ่ง อ่ะ หมด อันนี้หมด เอา เอา ฮึบ ฮึบ กินก่อน เดี๋ยวตาย เฮ้ย ยังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่ม โอ้ อันนี้กินไม่ได้ ไข่ กินไม่ได้ โอ้ย เย่ หีบ หีบ เก็บของ ยังไม่ตาย แต่เก็บไว้ก่อน ครัวตายไหม ครัว ใน ในนี้ตายแบบทุเรศ โอ้โห สเต็ก หมูย่าง โอ้ สุดยอด โอ้โห อะไร งง เออ เก็บเถอะ สุดท้าย อืม ไป สงสัยเราต้องเก็บ energy พลังงานนะ คือเหมือน รู้แล้ว ลืมอะไร ไฟ คุณยังมีไฟอยู่ในตัวไหม ไม่มีใครตอบ โอเค ลืมไป โทษนะครับ บางทีดูอาจจะดูต้องๆแบบว่า ก็ไป ไปเรื่อยอะอย่างเงี้ย อืม ฮะ ก็ใกล้วันพ่อ เดี๋ยวก็ปีใหม่นะฮะ ก็อาจจะมีคลิปใหม่ๆ แปลกใหม่ วัยใหม่ ไอคอนใหม่ อะไรใหม่ๆ หมด เฮ้ย หมด คือหมดนะ หมดทุกอย่าง ไม่ใช่ของหมด แบบไม่เหลือ ไม่ใช่นะ คนละอัน คนละหมด ก็ไปเรื่อย เมื่อยก็พัก หิวก็นอน ไม่ได้ เสียง ลาวา โอ้ ชัด ลาวา อยู่แถวเนี้ย หน้าครัว ชิเป่งละ ไม่ซ้ายก็ขวานะ เสียงใกล้มาก แดงเป็นถ้ำ เดี๋ยวก่อน สำรวจ โอ้โห อยู่แถวเนี้ย ความรู้สึก โห อยู่แถวไหน เฮ้ย แม่ง ดีไม่เจอ เจอนี่ตาย ตายแน่ โอ้ย ลาวาอยู่ตั้งใต้ โอ้ รู้สึก รู้สึกถึงพลังงานได้อย่างแรงครับคุณลิว จิตสัมผัสนะฮะ เอ้า สที่ไหนฮะ เย่ ว่าได้มาแล้ว จริงๆ ทำอะไร ไอ้เจ้าอ่านกำไก ไว้ตัดขนแกะ เย่ เก็บ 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 อันนี้มา อันนี้ไป อันนี้มา อันนี้ไป อันนี้มา อันนี้ไป อันนี้ไป อันนี้มา งง ว่าเบื่อ เบื่อผี เหยียบอะไร โอ้ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวทำกับดัก จัดเลย จัดไป ชึบ อ้าว เป๋ โอเค ก็ นานอยู่นะฮะ เออ ปึ๊บ ปึ๊บ กิ่ง ก็แท่งไม้หรือเรียกกันทั่วไปคือสติ๊ก ก็ ทุกคนมันต้องใช้นะ เพราะว่ามันจำเป็นมันมาก ลาวา ตอนนี้คือรู้สึกได้ว่ามีลาวา ก็ต้องระวังมากขึ้น เพราะว่ามันอาจ มีอะไร ก็เป็นได้นะ เมื่อกี้ได้ยินไหม รู้สึกได้ไหม เสียงเหมือนกระดูก ที่มันกำลังใส่กระสุน อยู่แถวเนี้ย โอ้ เสียว เอาใหญ่ เอาใหญ่ เฮ้ย โอ้โห ข้างหูกูเลยอ่ะ เฮ้ย เบาเบา คนกำลังทำงาน เฮ้ย บอกเบาเอ้ย แหมหลอกแม่งเลย ก็ที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ คือตะลึง กูกูเจอไปตอนนี้ เฮ้ย แต่มันเป็นลาวา ไม่น่าจะเห็นนะ ปิดต่อ ตายห่า โอ้โหถึงละวานะโอ้ชิบเอง โอ้ยจะทำยังไง ในใจมันก็อยากลงว่ะ มีอะไร ลงดีไหม ลงดีไหม เฮ้ยจะ โอ้โหข้างหูเลยเฮียเฮ้ย ลงคูกูกลัว เฮ้ยอยู่ไหน เยดเด้ คุณเท่านั้นนะครับที่จะโหวตให้ผมลงไปหรือไม่ไปนะฮะติดตามต่อพัดหน้าเลยครับขอบคุณมากครับที่รับชม